สมบัติ เอาสมบัติไป
เก๊ก
สมบัติ ที่เก็บเอาไว้
ไหน ไหน
ทำไม
รู้แล้ว
สมบัติอะไรเนี่ยเอามาดูหลักฐานอะไรมันเป็นยังไง
นี่ไง
อะไร
อะไร
สมบัติ ทำไมไม่เอาอรัญญาไป เอาไปสิอรัญญาเอาไปสิเอาสมบัติไปทำไม กิ๊กสมบัติไม่อยู่
เดี๋ยวเรื่องสมบัติอรัญญา ว่าเด็กมัธยมเขาเข้าใจไหม
นี่กู
สมบัติอะไร
เข้าใจอุตส่าห์สะสมสมบัติไว้
นี่แล้วอาไทยไปไหนเนี่ย
ก็นี่ให้อาชัยมาช่วย
เดี๋ยวก่อนนะเข้มหรือง่วง
ง่วง เพิ่งไปดูม็อบมา
เหรอไปดูม็อบทำไมอ่ะทำไม
ทำไมอ่ะ ไปดูม็อบ
ใช่
ไปดูแลเหรอ
ไม่ม็อบที่มาถูพื้นเนี่ย
นั่น
ไปแต่งตัวอะไร
เดี๋ยวถามเขาแต่งตัวอะไร เขาต้องถาม
ใช่
มึงแต่งอะไร
ตัวอะไร
มึงดูสภาพเขา
พลาง ชุดพลาง
อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วยังมาแต่ง
พรางตัวจับขโมยไงที่ให้อาไทยไปหาอุปกรณ์ในการจับขโมยมาไง
ใช่เดี๋ยวนี้นะเขามีขายแบบสำเร็จเลยนี่ไงนี่
ไหนได้ยัง
ชุดจับขโมย
โอ้ขายอย่างนี้เลยเหรอเป็นเซ็ต
ถูกต้อง
อันนี้เป็นเสื้อหรือเป็นกางเกง เขาบอกเป็นชุดนะ
ชุดจับขโมย
รู้ได้ไงอ่ะ
เป็นกระโปรงแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์กันอะไรนะกระโปรงอะไร
ก็เขาบอกเป็นเสื้อหรือกางเกงไง
นั่นไง
แล้วนี่เข้าใจยากเลย เข้าใจยากเหลือเกิน
โอ้ยอย่าดึงดิอย่าดึงดิเอาดูดิดูดิชุดจับขโมยอ่ะ
เอามา นี่มีคู่มือการใช้ด้วย
โอ
นี่
้
ขั้นตอนการจับขโมย
ขั้นตอนการจับขโมย
ขั้นตอนแรกเนี่ยล่อขโมยด้วยเข่งปลาทู
ฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ปลาทูกับขโมยมันเกี่ยวกันยังไง
อ้าว กิ๊กเนี่ยสงสัยยังไม่รู้ชื่อเต็มๆของขโมยมัน
คืออะไร
ชื่อเต็มๆมันคือแมวขโมย
แมวขโมย
แมวขโมยมันต้องกินปลา
เลย ต้องกินปลา
ถูกต้อง นี่ลองทดสอบดูสมมติว่าติ๊กเป็นขโมย นี่ปลาทู
แล้วไง
มาเอาปลาทูสิ
มาปลาทู
ปุ๊บพอไปปุ๊บเราก็เย่อไว้ เย่อไว้
แล้วไง
แล้วขโมยมันไม่ปล่อยเหรอ
มันก็ไม่ปล่อยสิเพราะมันจะกินปลาทูไง
อ๋อ มันแมวขโมย
ถูกต้อง
มันก็
นี่เยอะ
เยอะ
พอสักพักพอมันติดกับเราแล้วเราก็ใช้แก๊สน้ำตา
ครับ ครับ
แก๊สน้ำตาจับขโมยเลยเหรอ
ด้วย
แก๊สน้ำตาด้วย
ต้อง แก๊สน้ำตานี่พอเราแก๊สน้ำตามาเสร็จปุ๊บ
เอาแก้ว
นี่
เยอะไว้
แก๊สน้ำตา
เฮ้ยแก๊ส
แก๊สน้ำตาอย่างนี้เลย
แก๊สน้ำตาใช่
เดี๋ยว ไอ้นี่มันแก๊สปิกนิกหรือเปล่า
แก๊สน้ำตาพอมันเยอะพักหนึ่ง
คว้างเลยเหรอ
เราก็หยิบใช่แล้วก็
แก๊สมันเป็นน้ำเป็นแก๊สควันไม่ใช่เหรอ
ไอ้ควันมันเท่าไหร่ถ้าโดนถังกูมีนกนะ
ใช่
ไม่ใช่ฉีด
อ๋อ
มันฝอย
ได้มีเหมือนกัน
ฟู
ที่กำลังอยู่
กำลังดึงอยู่
กำลังดึงเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเจอแก๊สน้ำตาไง
แล้วเป็นไงมันเศร้า
มันเลยเศร้า
เศร้า
เราก็เจอแก๊สน้ำตา
พ่อไม่ได้ตายเลย หาเรื่องเศร้าหาเรื่องเศร้า
ขั้นตอนต่อไปขออ่านคู่มือก่อน เงียบก่อน พอเสร็จแล้วแล้วก็เผด็จศึก
ยังไงฮะ
จับตายน้ำเย็นจับเป็นน้ำร้อน
จับเป็นน้ำร้อน
อะไรวะอะไรวะ
จับเป็นแล้วกัน
จับเป็นแล้วกันใช่อย่าให้ถึงตายเลย
เออ
ร้อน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  ร้อนจับไปทรมานงั้นจับตายดีกว่า
จับตาย
จับตาย
น้ำ
จับ
เย็นมากเลยขอสบู่หน่อยอยากจะอาบน้ำ
ไม่ได้แล้วเปลี่ยนใจดีกว่าเอาจับ โอ้โหทรมาน
สนุกแล้ว สนุกแล้ว
เดี๋ยว
มันได้หมด
ทำอะไรกันทำอะไรกันบ้านเริ่มหมดเลยเนี่ย
ทำอะไรกันบ้านเลอะหมดเลยเห็นเปล่า
ไอ้ดูคอนเสิร์ตมาใช่ไหมบอกมาดินี่
ทำไมรู้อ่ะนี่เข้าไปหลังเวที
แล้วไง
เจอน้องตาล
ตาลตาลกัญญาเหรอ
ตาลกันนี่คือมาดูบ้านให้เรียบร้อยก่อนชวนมาด้วย
อ๋อน้องตาลเข้ามาร้องเพลงเนี่ยเหรอ
อยู่ไหน
อยากเจอเปล่า
อยากดี
นี่อยากเจอ
เก็บ
นี่ไงนี่ไง
อย่ามา อย่าไปสนใจ
โอ้ย
ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นนี่
อ๋อตาลเนี่ยมันเปียกเลย
เฮ้ยน้องตาลอยู่ไหนวะ น้องตาล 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 น้องตาล
ฮั่นแน่ไปหลอกลากหญิงสาวที่ไหนมากอดแล้วบอกว่าเป็นน้องตาลละคะเนี่ยคุณติ๊กแหมมั่วได้ใจแบบนี้เห็นทีต้องพักจูนสักหน่อยแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันนะคะ
สนับสนุนโดยยาท่าสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา นิสสันอเมร่า ทนจริงต้องทนแบบ3มิติกระทะ non-stick จากซีเกิล ก๊าซหุงต้มปตท.ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโนลดกลิ่นอับไม่ง้อแดดอีกสิ่งดีๆที่เข้าใจ AIS 3G 2100